ศัตรูคนคิดร้ายจ้องจะปองร้ายคุณคอยจะ หักหลังและคอยที่จะคิดร้ายกับคุณอยู่เสมอเพราะอยู่ตรงข้ามนะคะ แต่ 5 พฤษภาคม 2568 ดาวเทพพระราหูยกย้ายส่งผลอย่างไรต่อชาวลัคนาราศีกันย์ ชัดทุกมิติค่ะ ก่อนจะรับฟังคำทำนายฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์คลิปนี้ไปให้คนที่คุณรักกันเยอะๆนะคะก็อาจารย์กิ๊กต้องบอกก่อนว่าการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์แบบคร่าวๆแบบมหภาคจะให้ชัดเจนเจาะลึกต้องหาโอกาสมาตรวจดวงหาลัคนาที่แท้จริงส่วนตัวกับอาจารย์กิ๊กนะคะเพราะแต่ละคนมีพื้นดวงเดิมที่มีดาวดีและดาวไม่ดีตั้งรับแตกต่างกันไปค่ะเพราะฉะนั้นต้องหาโอกาสมาตรวจดวงแบบส่วนตัวจะได้รู้ลัคนาที่แท้จริงค่ะ ดาวเทพราหูยกย้ายวันที่ 5 พฤษภาคม 2568 เนี้ยก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีกันย์ ดาวพระราหูเล็งดวงชะตาดาวพระราหูเป็นเจ้าเรือนอริ ดาวอริมาอยู่ในภพปัตตนิเล็งจุดเกิดของชาวลัคนาราศีกันย์ศัตรูคนคิดร้ายจ้องจะปองร้ายคุณคอยจะ หักหลังและคอยที่จะคิดร้ายกับคุณอยู่เสมอเพราะอยู่ตรงข้ามนะคะ แต่ นะคะหลังจากนี้ 5 พฤษภาคม 2568 เป็นต้นไป ดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริจะโคจรไปเกษตราธิบดี หมายถึงว่าศัตรูเขาอะถ้าคุณไม่ไปยุ่งกับเขาเขาจะไม่สามารถทำอะไรคุณได้ เอาตัวออกห่างจากคนไม่ดีเอาตัวออกห่างจากคนที่คิด ที่จะยั่วยุทำให้คุณมีโทสะโมหะได้เพราะดาวเจ้าเรือนอริคือดาวพระราหูโคจรไปเกษตราธิบดีเขาก็อยู่ในที่ของเขาเขาไม่เล็งคุณแล้ว เขาอยู่ในที่ของเขาถ้าคุณไม่เอาตัวเข้าไปหาเขาไม่เอา เขาเป็นไฟคุณไม่เป็นน้ำ คุณไม่สนใจซะใช้คำว่าช่างหัวมัน อันนี้ไม่มีปัญหานะคะเพราะอะไร ถ้าคุณเอาความคิดและความรู้สึกของคุณไปโฟกัสเรื่องงานเพราะดาวพฤหัสบดีนะจะโคจรวันที่ 13 พฤษภาคมนะคะ ในราศีมิถุนในภพกัมมะนะคะส่งผลให้ คุณจะมีการที่คิดพูดอ่านเขียนในเรื่องของการงานเนี่ยจะประสบความสำเร็จการงานคุณจะรุ่งโรจน์นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจคุณโฟกัสหน้าที่ของคุณจาก 5 พฤษภาคมจน 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปการงานจะรุ่งโรจน์มากเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ